สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย พู้น ไหลย้วยๆ มาแล้วพี่น้อง ตกแหล่บ่ตกแหล่ละครับ หลังจากหมู่บ้านนี่ใส่เบ็ดไว้ มื้อนี้พาพี่น้องมายามครับ มึงในหลังอันนี้พี่น้องเอ้ย หลังแรกครับ ของพวกน้องได้ดึงมาครับ มึงเนี่ย ฟังเสียงฝนมาแล้วพี่น้อง ยามไปมันกันเรื่อยๆ ครับ ของมันนี่ก่อน โอ้ย แม่ปลาเข็งพี่น้อง เบิ่งเนี่ย โอ้ย บักใหญ่เลยครับ ตัวแรก ตัวแรก ตัวปลามันจะป่นแซ่บจ้ะพี่น้อง เต็มมือเลยพี่น้อง ตัวแรก มาแล้ว มาแล้ว ไป ยามไปมาเรื่อยๆ ครับ มาใส่กับใส่เปล่าๆ พี่น้องเอ้ย ทั้งฝนก็ติดตกครับ มืดฟ้ามัวดินมาคือเก่าหั่นละ หลายมื้อแล้วครับ ตกแทบทุกมื้อพุ้นละ โอ้ เห็นกันไปเลยครับ ผู้ไปก็เสียบไปขึ้นมา เก็บขึ้นมาทีหลังครับ ว่ามันเห็นได้เนาะพี่น้องเนาะ น้ำขึ้นพี่น้อง หนองเก่าไปแล้วครับ หนองแนวแมวเขาเคยหาอยู่หากินไปแล้วครับ นี่ โอ้ย ไปเรื่อยๆ ครับ สิหมานบ่มื้อเนี่ย หาอยู่หากินแม่นสิล่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ยามเบ็ดนำกันครับมื้อนี้ ไปเรื่อยๆ ครับ ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้วครับ ปวด ปวด ปลาเข็งคือเก่าแล้วครับ โอ้ย แม่ปลาเข็งไม่พี่น้องเป็นตะมันแท้ เอา เอา ว้า โอ้ย มีแต่แม่ใหญ่ครับ เยี่ยม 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 โตปลาพี่น้อง เอาสองตัวแล้วครับ จะเบิกบิ๊กๆเลย ตะปนแสบเลยให้ อ๋อเส้นละแรงเพื่อนนะ ไปทำกันเรื่อยๆครับ ไปพี่น้องครับ ลุ้นกันไปเรื่อยยามไปเรื่อยครับ อยู่ที่หลังถืออยู่บ่ อ้อมหน้องเก่าแล้วพี่น้อง หลังนี้ก็บ่ถือครับ อยู่บ้านแถวๆนี้ ถือเลี้ยนสามเลยครับ หลังนี้ก็ซื้อเรืออยู่พี่น้องเอ้ยครับ นี่ ว่านฝนก็ตกเมิดมือพี่น้องน้ำแรงครับ มื้อนี้สิตกอีกคือในบุ้มมือเนี่ย จะได้หาอยู่หากินน้ำเบ็นบ่ ไปลุ้นกันไปเรื่อยเด้อพี่น้องนะ หาอยู่หากินไม่สิแหละครับ ไปเรื่อยครับ ลุ้นลงไป มีแนวถือบ่มือเนี่ยที่ได้สองตัวตัวนี้พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็จ้อยลอยอยู่ครับ ไปเรื่อยครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง เป็นปลาเข็งก็เก่าแล้วครับโอ้ย อุ้ยใหม่ใหม่อย่างพี่น้องเอ้ย ฮะ <laughs> ปลาเข็งอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ตัวพี่ครับ สามไร่แล้วสามไร่แล้ว นี่ได้แต่ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งขึ้นได้เลยโอ้ เอา ไปเรื่อยครับไปเรื่อย ไปเรื่อยก็ได้ไม่เรื่อยแล้วครับ อันนี้ก็ซื้อเรืออยู่พี่น้อง เดี๋ยวบ่ถือทุหลังแล้วครับ ถือทุหลังหลายก็ปวดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ประมาณ10กว่าหลังแหละครับ ไปนำกันครับ หลังนี้ก็บ่ถืกพี่น้อง ไปลุ้นกันไปเรื่อยครับ เดี๋ยวจะเสียหาหลังครับ ไปเบิ่งนำกัน สิหมานบ่ หลังนี้ก็บ่ผ่านพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็บ่ผ่านคือกันครับ ลุ้นกันไปเรื่อยครับ ลุ้นสี่หาหลังสุดท้าย หลังนี้ก็บ่ผ่านครับ หลังสุดท้ายเอาแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้ย มืดมืดมืดครับ เร็ว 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 จะหลุด โอ้ย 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 พี่น้องเอ้ย ยังบ่เนาะ โอ้ย สุดท้ายเลยปลาช่อนครับ ฮะ นี่ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว สามสี่ไร่แล้วครับ เออ หลังสุดท้ายพี่น้อง ยับมันบ่ถืก คันมันบ่มาเสียบนี่ไว้เมื่อคืนบ่แห้งครับ ต้องฝนตกเมื่อคืนนี้แล้วบ่ได้มาครับ บ่ได้มาพาพี่มาน้องมายาม เอาสามตัวกับสามตัวครับ นี่ ปลาเข็งสามตัว ปลาคอตัวหนึ่ง ถือว่าผ่านนี่พี่น้อง บ่ขาดแรงขาดง่ายครับ ปลาเข็งมีแต่แม่เป็นแต่ปนดีๆพี่น้อง เอา หมดหลังนะครับ พี่น้องหลังจากเขาเก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเบิ่งเนี่ยเพิ่นบอลกวนพี่น้อง นี่ครับ ปลาเข็ง มีแต่แม่พี่ๆครับ มาเบิ่งของมาที่นี่ พี่น้อง เมื่อนี้ได้ปลาเข็งสามตัวปลาคอตัวหนึ่งครับเนี่ยมาเศร้า เมื่อคืนได้ปลาเข็งตัวหนึ่งพี่น้อง นี่คือการหาอยู่หากินของบ้านเฮาครับบ่วินพี่น้องมีแต่แม่เปเล่เลยปลาเข็งครับ เป็นแต่มาสิดเบ็ดอยู่ เรามาสิดเบ็ดมึงอยู่พี่น้องถ้าแดด ถ้ามันอากาศเปิดครับ ถ้าปวดก็มืดมันหรอพี่น้องเอ้ยปุ่น เป็นก้อนเป็นเงาก็ไม่หรอกครับทางตะวันออกปุ่น ตกก็ตกก้อนละ ขอบคุญขอบคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะครับให้กำลังใจทางช่อง หากินถิ่นฐานบ้านเฮาครับเอาฝนมาเลยพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ ลากันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ มื้อพอกันไหมครับฝนมาแล้วพี่น้องฝน ต้องเม็ดปล่อยๆแล้วครับ